พร้อม
สวัสดีครับ ตอนนี้เราลงมาจากภูกระดึงแล้วนะครับ ก็มีผู้ร่วมเดินทางทั้งหมด13 คน ไฮไลท์อยู่ที่พี่น็อตครับคนนี้ครับ
สวัสดีครับ
น้ำหนักของเขาลง Guinness World Record ผู้ที่พิชิตภูกระดึงน้ำหนักมากที่สุด น้ำหนักเท่าไหร่ครับพี่น็อต
140ครับ
140นะครับ พี่น็อตรู้สึก
43
โกงอีก3 โลก็เอา พี่น็อตรู้สึกไงบ้างครับที่ขึ้นไปถึง
ก็หนาวดีครับ
แล้วที่พี่ขึ้นไปถึงกี่โมงครับ
4:30
ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ขึ้นกี่โมงขึ้นกี่โมง
ขึ้นตอน
9 โมง
9:10 9:10
9:10
อ๋อใช้เวลาทั้งหมด
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมง พอพี่น็อตไปถึงตอน3 โมงปุ๊บเราก็กินข้าวกันใช่ไหมครับ แล้วเราก็ออกเดินไปดูพระอาทิตย์พี่น็อตรู้สึกไงบ้างครับที่ไปดูพระอาทิตย์กัน
ใช่ครับ โอ้
ทั้งที่เพิ่งไปถึง
ก็สวยดีครับสวยดี
สวยดีนะครับ พอกลับมาพี่น็อตจะนอนไม่มีผ้าห่มรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้หนาวเลยครับหนาว
<laughs> รู้สึกทรมานไหมครับ
เสื้อหนาวไม่มีด้วยดิ
<laughs>
อยากจะระบายอะไรไหมครับ บอกคนดูได้
โอ้หนาวครับ
พี่น็อตคิดว่าไม่หนาว
แต่ที่จริง
หนาวมาก
โคตรหนาวเลยครับ
ครั้งหน้าพี่น็อตจะมาอีกไหมครับ
มาครับ
เอ้
ครั้งหน้าจะ
ย
เอาร่มบินมาลงบนยอดนะครับ
จะมียอดไหนสูงกว่านี้ไหมวะ จบแล้วครับ โชคดี